สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ BeeLamsingTV ครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะครับ วันนี้เรามาเจอกันครับก่อนวันศุกร์ดิบนะฮะวันนี้วันสุกดิบศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดครับ ราชันชุดขาวเจ้าของแชมป์ สิบสาม สมัยนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลครับหงส์แดงจากอังกฤษนะครับ เจ้าของแชมป์ หก สมัย ทีนี้จะเป็น สิบสี่ ของมาดริดหรือว่าจะเป็น เจ็ด ของลิเวอร์พูลครับ น่าติดตามมาก คู่นี้จะเจอกันนะครับที่แซงเดนีนะครับ หรือว่าที่สตาร์ดเดอฟรองซ์ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส คืนวันเสาร์นี้นะครับ ต่อเช้าวันอาทิตย์เวลาตีสอง เพราะนั้นคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ final ที่หลายคนจับตามองอยู่นะครับเรอัลมาดริดปีนี้เป็นแชมป์ลาลิกาสเปนไปแล้วครับ ส่วนลิเวอร์พูลนั้นเป็นดับเบิลแชมป์ฟุตบอลถ้วยของวงการฟุตบอลอังกฤษครับ ได้ทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกครับ ถือว่าเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ หลังจากที่เคยทำมาแล้วในปี สองพันหนึ่ง จับตาดูคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลเคยพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบนี้ เมื่อปี สิบเก้า นะครับ แต้มเดียวให้กับแมนซิตี้คนนี้ก็เช่นกันครับ แพ้แต้มเดียว และครั้งนั้นไปเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายการนี้ด้วยการเอาชนะสเปอร์นะครับ ครั้งนี้จะทำได้แบบคำรบนั้นหรือเปล่า น่าสนใจมากครับ คู่นี้เจอกันในนัดชิงชนะเลิศมา สอง ครั้ง ครั้งแรกปี แปดหนึ่ง ครั้งที่ สอง ปี สิบแปด นะครับ ปี แปดหนึ่ง เนี่ยลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริดที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็เป็นกรุงปารีสเหมือนกัน แต่ว่าเล่นที่พาร์คเดอแพรงครั้งนี้เล่นที่สตาร์ดเดอฟรองซ์นะครับ ส่วนครั้งล่าสุดที่เจอกันคือปี สิบแปด ลิเวอร์พูลแพ้กับเรอัลมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งที่เคียฟ เชื่อว่าคนคนหนึ่งที่แค้นไม่แพ้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นก็คือลอริสคาริอุสนั่นเองนะครับ เชื่อว่าทุกคนคงจะจดจำวันนั้นได้ดี วันนี้เรามีการสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์นะครับของสองกุนซือก่อนเกมนัดนี้มาฝากกันทั้งเยอร์เกนคล็อปแล้วก็คาร์โลอันเชลอตติครับ BeeLamsingTV นำเสนอโดย
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก เริ่มที่เยอร์เกนคล็อปครับกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้กล่าวว่า ผมไม่คิดที่จะล้างแค้นอยู่ในหัวใจอยู่แล้วจากเมื่อปี สองพัน สิบแปด <laughs> เริ่มมาก็หล่อเลยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันเป็นค่ำคืนที่เลวร้ายสำหรับเรานะครับทั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวิธีที่เราเสียประตูรวมถึงอาการบาดเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเรากำศึกมันหนักก่อนที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแต่มาเสียผู้เล่นคนสำคัญซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครแทนซาลาห์ได้เลยนะครับเชื่อว่าหลายคนคงจะจำได้ในวันนั้นลิเวอร์พูลนั้นส่งอดัมลาลาน่าลงสนามคล็อปก็กล่าวต่อครับบอกว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ผมไม่คิดว่านี่จะเป็นการล้างแค้นนะครับและไม่เชื่อว่ามันจะช่วยกระตุ้นหรือมันทำให้อะไรดีขึ้นหรอกแต่ผมเข้าใจครับในสิ่งที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์พูดเขาต้องการทำให้มันถูกต้องผมเองก็เช่นกันนะครับแน่นอนว่าการเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยนี่คือเกมระดับสูงสุดนะครับซึ่งคาร์โลอันเชลติกุนซือพวกเขาคือหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเขายอดเยี่ยมมากเลยและเขาก็เป็นสุภาพบุรุษด้วยผมมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ แต่มันอาจจะเบาบางไปบ้างในตอนที่เขาคุมเอเวอร์ตันนะแต่ผมก็ยังเคารพเขาอยู่เสมอ ส่วนในเรื่องของผู้เล่นนะครับล่าสุดในตอนนี้เยอร์เกนคล็อปก็บอกว่าที่เป็นห่วงอยู่คนเดียวก็คือเทียโก้คันตาร่านะครับที่เหลือถือว่ากลับมาซ้อมได้ค่อนข้างดีแล้วณเวลานี้นะครับ จะกินน้ำดีไหม ไม่กินดีกว่าตอบคำถามก่อน โอ้ชื่นใจกินมะนาว เออไม่ได้พูดอะไรเลยมันเล่นอยู่คนเดียวเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเฟอร์จิลฟันไดนะครับสามารถที่จะ ลงทำการฝึกซ้อมได้แล้วนะครับเช่นเดียวกับทาง ฟาบินโญตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมเช่นเดียวกันสิ่งเดียวครับที่กำลังคิดอยู่ก็คือตำแหน่งที่จะยืนคู่กับฟานไดแล้วก็ตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เหลือตอนนี้ทีมพร้อมอย่างมากเลยทีเดียวครับ ทางด้านคาร์เลโต้นะครับคาร์โลอันเชลติมือปืนแห่งอิตาเลียนนะครับก็เปิดเผยครับบอกว่าประเด็นที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะล้างแค้นแก้แค้นเรอัลมาดริดเนี่ย เขาก็บอกว่าคือแรงกระตุ้นชั้นดีสำหรับลิเวอร์พูลเองนะครับแล้วตัวเขาก็บอกว่าผมก็อยากจะแก้แค้นเหมือนกันเพราะว่ามาดริดเองก็เคยแพ้ลิเวอร์พูลครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นเกมที่เรอัลมาดริดก็อยากจะเจอกับลิเวอร์พูลเพื่อวัดกันไปเลย อันเชลติก็บอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนแข่งในเกมนี้นะครับมันเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีสำหรับพวกเราครับเรอัลมาดริดเองก็เคยแพ้กับลิเวอร์พูลมาแล้วแล้วก็เราก็เคยล้างแค้นพวกเขาแต่ถ้าอยากจะล้างแค้นกันอีกผมก็พร้อมเช่นเดียวกันนะครับ อันเชลติก็บอกว่าตัวผมเองเนี่ยเคยแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในสมัยที่เป็นนักฟุตบอลนะครับวันนั้นเขามีอาการบาดเจ็บลงสนามไม่ได้ทำให้โรม่านั้นแพ้นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตอนผมเป็นกุนซือเนี่ยผมโดนโศกนาฏกรรมที่อิสตันบูลนะครับปี สองพันห้า ซึ่งเชื่อว่าทุกคนไม่เคยลืมแต่ผมก็เอาคืนพวกเขาได้ในปี สองพันเจ็ด แต่นั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่นานมาแล้วครับผมเชื่อว่างานนี้คงจะต้องเริ่มกันใหม่ ขณะเดียวกันครับอันเชลติก็จะได้ตัวของดาบิดอาราบ้านะครับปราการหลังคนสำคัญหายจากอาการบาดเจ็บกลับมายืนแนวรับนะครับร่วมกับเอแดมิลิเตาส่วนที่เหลือนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับอันเชลติใส่ชื่อของเอเดนอาซาแล้วก็แกเรตเบลโดยเฉพาะเบลนะครับเป็นคนที่ยิงสองประตูในการเจอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยอยู่ในทีมด้วย อันเชลติก็บอกอีกครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือสโมสรที่ผมเคารพนะครับผมยกย่องประวัติศาสตร์ของพวกเขาการได้เจอพวกเขาในรอบชิงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษสุดๆครับสโมสรใดสโมสรหนึ่งที่จะครองแชมป์ยุโรปได้ถึงหกสมัย มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับทำให้ผมมีแรงกระตุ้นเป็นพิเศษสำหรับเกมนี้อันเชลติก็พูดเป็นภาษาอิตาเลียนนี่ครับบอกว่า มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของผมเลยถ้าผมจะได้แชมป์ ยู ซี แอล สมัยที่สี่ของตัวผมเองแต่ผมก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกันในนัดชิงชนะเลิศผมเนี่ยไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับเกียรติยศส่วนตัวหรอกครับ ผมอยากจะหมกมุ่นกับเกียรติยศสโมสรมากกว่าเอ๊ะนี่มันเสียงครบนี่นา <laughs> นี่มันรายการฟุตบอลหรือรายการบันเทิงครับเราก็แน่นอนที่สุดครับเราก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับถ้ามาที่อื่นจะต้องเก๊กหล่ออยู่ตลอดเวลาไม่ทำ <laughs> ที่ไม่ต้องหล่อครับที่นี่เพราะว่าหล่อเนี่ยสามสิบเนี่ยเลิกหล่อแล้วครับแต่ถ้าแปลกเนี่ยมันจะแปลกตลอดไปนะครับและนี่คือพรีวิวก่อนแมตช์นะครับที่โค้ชทั้งสองคนเนี่ยได้ออกมากล่าวถึงความพร้อมนะครับเราก็นำบทสัมภาษณ์แล้วก็นำแฟ้มภาพนะครับมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันเป็นน้ำจิ้มครับก่อนที่คู่นี้จะเจอกันนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดอะไรต่างๆเนี่ยติดตามได้นะครับกับ การไลฟ์ของ BeeLamsingh ไลฟ์ได้นะครับในวันเสาร์นี้เวลา สิบสองนาฬิกานะครับเชื่อว่าทุกคนจะรอคอยแมตช์นี้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลครับแน่นอนที่สุดว่าคุณจะต้องติดตามเกมนี้และที่สำคัญครับถ้าท่านหิวหิวอย่าลืมฟาร์มเฮาส์นะครับแล้วก็ดื่มน้ำสิงเข้าไปรวมไปถึงถ้าคิดจะซื้อรถซูซูกิครับเหมาะกับท่านมากและถ้าทำประกันครับอย่าลืมกรุงไทยแอคซ่าและถ้าจะซื้อบ้านอย่าลืมธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับผมวันนี้ลาไปก่อนเต็มข้อเลยสวัสดี <laughs> มันมากเลย ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี